เป็นโรคภูมิแพ้ที่ฝรั่งเศสตอนนี้เป็นฤดูใบไม้ผลิแล้วดิฉันแพ้อากาศมาก มีน้ำมูกไหลตลอดเวลาแบบใสๆ จะรักษายังไงดีคะ
ถ้าอยู่ที่ต่างประเทศมักจะมีภาวะของการป่วยจากเกสรพวกหญ้าเฮ ซึ่งจะมีคนแพ้ ภูมิแพ้เนี่ยมันเกิดได้สองอย่าง ถ้าสมมุติภูมิต้านทานของเราไม่แข็งแรง มันก็จะแพ้ภัยในสิ่งที่เกิดขึ้นในบริบทต่างๆ ว่าเรามารักษาภูมิต้านทานเรายังไง แต่อีกอันหนึ่งที่มันทำให้คนเนี่ยป่วยเป็นโรคภูมิแพ้ง่ายก็คือที่ป้ามักใช้ว่าเคี้ยวยังไม่แหลกแดกซะก่อน ไปแก้การเคี้ยวอาหารให้ละเอียด ปรากฏว่าภูมิแพ้ เล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้นมันทุเลาลง เพราะว่าในปากของเรามีการย่อย และอาหารที่เรากินมันเป็นกรด แต่เมื่อเราเคี้ยวให้ละเอียดนะ มวลอาหารก่อนกลืนอ่ะ มันจะเป็นด่าง การย่อยจะง่ายดูดซึมจะง่าย มันทำให้ร่างกายมีพลังงาน การที่น้ำมูกมากจามเนี่ย มันก็มาจากระบบภูมิคุ้มกัน ที่เขาได้รับสิ่งที่คือมันไม่ถูกต้องกับร่างกายเขาก็ผลิตมูกเมือกขึ้นมา แล้วก็มาโอบสิ่งนั้น สิ่งนั้นก็คืออาหารที่ย่อยไม่สมบูรณ์ด้วย แล้วมันก็จะออกมาเป็นอาการพวกนี้ วันนี้ฟังป้านะดื่มน้ำตากแดดเป็นตัวฟื้นภูมิต้านทานทั้งสิ้น แล้วก็สูดอากาศหายใจให้ดี ลองกลับไปปรับตัวดื่มน้ำให้ได้สวมแมสหน่อย